สามอ่ะ
โอเคตอนนี้วันนี้ก็จะมานี่ กินขนมกันนะคะ ซูชิแบบนี้นะน่ารักมากเลย
อยากกินอมยิ้มมาดิ
นี่ แต่ตอนนี้ ต้องเจียมก่อนนะเดี๋ยวจะโชว์
โอ้ที่นี่เนี่ยดูหวานเจี๊ยบเลยนะ โถเธอ หวานเจี๊ยบ
นี่ เป็นแบบนี้นะลองอันนี้ก่อนเลย อันนี้รสชาติเหมือนองุ่น อร่อยมากเลยจ้ะ อันนี้กินแล้วก็กลืนจริงๆนะไม่หลอก ต่อมาก็จะลองกิน อันนี้นะ อร่อยมากเลย
ซื้อที่ไหนมาคะ
ตอบ อยู่ที่เซเว่นแถวบ้าน
อืม รสชาติเป็นไงคะนุ่มนิ่มหนึบหนับ
อร่อยมาก หวานอร่อยมาก
โอเค
ต่อมาก็จะมาลอง อันนี้ รสชาติองุ่นเหมือนกันเลย อร่อยนะเนี่ย
ค่ะโอเคเสร็จแล้วอ่ะฝากติดตามช่องดีๆหน่อย
ฝากติดตามช่องดีด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครมันไม่รู้จัก เดี๋ยวชื่อยินดีนะ กูเป็นเด็กนะบอกก่อน นี่
ถ้าชอบให้กดอะไรคะ
แต่ว่า นี่เล็กสองอันนะส่วนอันที่สามนี่
อืม
ได้เลยยังไงหมดเลยเดี๋ยวติดต่อ part หน้า
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะไม่มีกดไลค์จะทักอะไรอย่างนี้เหรอ
กด subscribe กดไลค์ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดไม่กดก็ไม่เป็นไรนะแต่กดก็ดีนะ
เอามองกล้องนี่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค